สวัสดีครับ FC ของอาจารย์สังคมสายทองแฟนเพจโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทองครับ ขณะนี้กำลังอยู่บนแปลงอยู่ในแปลงนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ แปลงนี้ปลูก 20,000 ต้นนะครับ ตัดมีดที่ 15 จะขึ้นมีด 16 ครับ น่าจะได้อีกมีดสุดท้ายแล้วครับ 16 นี้เพราะว่าดอกเล็กมากแล้วครับ แล้วก็เริ่มลายแล้วนะฮะน่าจะเอาไม่อยู่แล้วเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะแก่แก่นะครับ ต้นสังเกตดู ต้นจะแก่จัดแล้วนะฮะแต่ว่าดกยังดกอยู่ฮะสังเกตดูนะครับ ช่อดอกยังออกมาได้อีกเยอะเลยนะครับ น่าเสียดายจริง ๆครับ แต่ว่าเรามีความจำเป็นนะครับ ถ้าตัดอีกสักมีดหนึ่งไม่เกิน 2 มีดนะครับ สูงสุดก็คือ 17เนี่ยก็น่าจะโอเคนะครับ ก็น่าจะล้มแปลงได้แล้ว ท่านใดที่ต้องการปลูกดาวเรืองเพื่อการค้านะครับ 0944689895 ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ อาจารย์สังคมสายทองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ